หรอก
ต้องเชื่อเราสิ
นายโกหกเรา
แล้วไม่ได้โกหกนะ
ไม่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 
ไม่อะไรอะ
ไม่ไม่จริงใช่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 
ภาษาอะไรไม่เข้าใจเลย
ที่ไหนนายพูดเสียงปกติกันแล้วสิเดี๋ยวเรา จะพูดปกติกันนะ
ปกติแล้วก็เสียงอย่างนี้ ไม่เชื่อเราหรอ
ไม่ ไม่เชื่อ นายไม่ได้เป็นอย่างนี้แน่นอน
มันต้องเป็นอย่างนี้สิ
ไม
เธอไม่เชื่อเราอะ
่
ใจร้าย
ไหนก็มา
ใจร้ายเธอไม่เชื่อเราอะ
ก็มา
โอ้หาย
ไหน ไหนก็มา
เธอไม่เชื่อเราอะ โอ้ยเหนื่อย โอ้ยเหนื่อย
เนี่ยนายพูดเสียงปกติมันก็ไม่เหนื่อยนะเห็นไหม
อะไรไม่ใช่เสียงเรา
ใช่ไหมนาย อ่ะ หายไปเลยนายนายรู้จักเสียงแทบเป้า
รู้จักสิ
ใช่เราถามเฉยๆเราไม่ได้ไปหรอกนะ
ใช่เหรอ ขอเสียงปกติอ่ะขอเสียงปกติ
ใช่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  หล่อเท่ไปกันไปกันหล่อเท่ไปหล่อเท่ไป
เชโด
<laughs> นายสนใจเอาเป็นสาวตุ้ยๆกันไหม
โอ้ โอ้
นายนายต้องเชื่อในพลังแถบนะ
พลังแถบไม่ดีเลย
เราไม่ได้ เราไม่ได้เป็นแถบนั้นนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
นายกลับมาก่อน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 
เราคงไม่ยุ่งเกี่ยวกับกันอีกแล้วเนี่ยไปแล้ว
กลับมาก่อนกลับมาก่อนนายกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อ่าโอเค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 
นายเราไม่ได้เป็นแถบนะเราแค่เสียงเข้มเกินผู้หญิงปกติทั่วไปแค่นั้นเอง
ใช่เหรอ
เชื่อเราเถอะนะเชื่อเราเถอะนะ
ใช่เหรอไอ้จ้า
ใช่ไหมคุณมด
โอ้โห
อ้าวหนีไปเลย
ตัวเล็กจังเลย
เขาเป็นมด หน้าตาไม่ดีนะมองไม่เห็น
เมื่อกี้เราเห็นเป็นเห็บนะ
นายเห็น ได้ไง
เธอตาเธอกับตาเราไม่ตรงกันแล้วล่ะ
หนูว่านายควรจะไปเปลี่ยนตานะควักลูกตาออกแล้วก็ใส่ลูกตาใหม่เข้าไปอย่างเงี้ย
ตาเราปกติ เห็นไหมในท้องมีสีดำสีแดงเนี่ยปกติเลยเนี่ย
แต่ ดำแดงอ๋อ
<laughs>
หนูว่านายควรไปหาหมอนะ
ใช่เหรอ
ตาเลยแดงอ่ะ
เออ
เป็นรูปตาเลยมันเป็นแบบเป็นตรง
ควรไปหาหมอ
มือเป็นอย่างนั้นอะ
เออไม่ต้องเอออะไรเนี่ย
นี่ไงใหม่ตัวละตัวกี้สีม่วงกับสีเขียว ถ้ามันเหลืองกับแดงนี่ใช่ สีไฟจราจร
<laughs>
นายเชื่อเราปะ นายเชื่อเราปะ
ถอยห่าง
เราเชื่อว่านายเชื่อในตัวเรา
ถอยห่าง
นายเชื่อว่าเราไม่เป็นแถบใช่ไหม ใช่ไหม
เต่าเต่า
อ่า
ราเมนบ่อยเหรอ
อ่าฮัลโหลอ่า
เต่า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 
อ่า
อ้าวชื่อเต่ากันเนี่ย
อ่า
เอา เอา
เออ ชื่อเกรย์
ชื่อเกย์
อ๋อเกร
ค่ะสีเทาอะที่แปลว่าสีเทาอ่ะเกรย์
อ๋อ
GRAY สีเทาค่ะ
อ๋อสีเทา คุณสีเทารู้ไหมครับ
ฮะว่าไงคะ
อย่าพูดอะไรวะ
โอเคเชื่อ
ไอ้ยี่หวาย
เงียบเลย
ฮะ
ความคิดเห็นของผู้คนนะครับ
ครับครับ
คุณสีเทาครับ
หลวงพี
คุณช่อบเดินไหมครับ
ฮะ
คุณชอบเดินไหมครับ
นี่ไงคุณครับใช่ไหม
เดิน
เดิน
ครับ
ฮะเดินแบบเดินยังไงเดินออกกำลังกายเหรอ
เดินเดินเดิน ใช่ไอ้ไงประมาณนั้นแหละครับ
อืม
ใครเรียกผมใครเรียกผมใครเรียกผม
ฮะคุณชื่อคอปเหรอ
อ่า
เปล่าไม่ใช่
อ้าว
ผมชื่อท็อป
ก็ชอบนะปกติก็ตอนเช้าก็เดิน
อ้าว
ออกเสียงคล้ายๆกันเฉย
ปกติอะ
ก๊อฟคุณชื่อก๊อฟเหรอ
ดีแล้วครับคุณจะได้ก้าวไปกับผม
ๆทอทหารครับทอทหาร
ก๊อตก๊อตจิ
เราก้าวไปกับถนนอะ
ทอทหาร
ก๊อต ท็อตท็อต
ท็อปท็อป
คุณมีคนในใจครับ
มีเงินอยู่ในใจแล้วค่ะ
อืม
เขา
ไม่
ไม่ใช่ครับ
คิด
เสียดาย
ไม่ใช่ครับคุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
ใจ
มีอยู่แค่ในใจแต่ในกระเป๋าตังค์ไม่มีสักบาท
อืม
อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้ร้องไห้แล้ว
ตัดมุกอีกไปแล้ว ตัดมุกอีกแล้วเฮ้ย
เออคุณ
อุ้ย นี่มัน
ผมชื่อแม็กครับ
รับแอดผมหน่อย
อ่ะครับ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 
ผม
คุณเรียกผมทำไมครับ
ชื่อแม็กนะไม่ได้ชื่อ
อ๋อแม็กแม็ก
คุณชื่อว่าอะไรนะคุณ
ผมไว้ครับผมไว้ผม
คุณชื่ออะไร
เหี่ยวเหียเผือก
ไว้ครับ ไว้ไว้ไว้
ไว้ ไว้ขาวเหรอ
เรียกผมไว้ เรียกผมไวไวก็ได้นะ
อันนี้มัน ไว้หมูสับ
<laughs>
<laughs>
อยากกินข้าว
เอ้ยคุณไวๆ
หิว
ฮะคุณยังไม่กินข้าวเหรอ
ผู้สาว
คุณใช่
ยังครับยัง
ตัว เผือกใช่ไหมครับ โอ้โหอย่าฉกผม
แล้วคุณล่ะคุณชื่ออะไรเนี่ยคุณชื่อสีทองด้วย
คุณจะฉกผมคุณ เผือกจะฉกผม
อย่านะอย่านะ
อย่าฉกอย่าฉกไม่ดีไม่ดี
ได้จริงจริงๆเราก็มีหลายชื่อมากเลยเออ
เออชื่อ
เอ้า
น่ากลัวอยู่นะน่ากลัวอยู่นะ
อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าใกล้ผมผมเกลียดผมรังเกียจคุณอะอย่ามาใกล้ผม
ชื่ออะไรเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเผือกเผือกเขา
<laughs> อุ้ยฉกแล้ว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 
ถูกแล้วถูกแล้วเผือกเผือก
เขาสามารถเอาหน้ามุดดินได้
เย้ชิดเค ทำได้ไงอ่ะ โอ้โอ้กระตุกกระตุก
คุณไฟไฟหมูสับ
เนี่ย มีอะไรอะครับ
คือคุณแม็กเขาไม่ให้ความสนใจกับผมเลยคือ
โอ้เกี่ยว
ซาสเกะ
เออ
ซาสเกะ
ไม่เข้าใจนารูโตะ คุณเล่นอะไรเนี่ย ถามคุณเล่นอะไร
นี่คุณสนใจมารับแอดไหมอุ้ย ชื่อ
เขาจะฉกแล้วเขาจะฉกแล้ว
อุ้ยฉกฉกฉก
ทำท่าฉกแล้ว
พี่เขาคือเผือก
กลัว น่ากลัว
รับแอดเราหน่อยรับแอดเราหน่อยซาสเกะ
รับไงครับ
น่ากลัวน่ากลัวพี่น่ากลัว
กด ESC ครับ
เธอ
อันนี้ตัวแมวหรือ
เธอรู้ไหมใช่ฉันหวั่นไหวใช่ไหมร้องถูกไหมครับ
ตัวอะไร
เอา
ไม่รู้ครับไม่เคยฟัง คุณไปใบหมูกด ESC แล้ว ข้างบนซ้ายมันจะมีรูปโปรไฟล์เราอยู่
ผม dislike คุณแล้ว
อ้าว
หยอกหยอกหยอก
เราเนี่ยก็
เออผมขอโทษ ผมขอโทษ
เจ็บคอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวทำไมพาไป
เฮ้ยพระผิดศีลพระทำอะไรเนี่ย เฮ้ยหลวงพี่ออกไปจะมาเต้นอย่างนี้
พี่ลงมา
ไม่นะ
หลวงพี่ลงมาก่อน
หลวงพี่
ไม่นะ
หลวงพี่ไม่นะ หลวงพี่อย่าทำอย่างนี้โอ้โหโอ้ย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  หลวงพี่ โอ้ รับไม่ได้รับไม่ได้กับสิ่งนี้
กูมองไม่เห็นเลยเนี่ยมองไม่เห็นเลย
รับไม่ได้กับสิ่งนี้โอ้โห
แค่นี้แหละ
เราไม่ได้
ดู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 
2 1 มองให้ทันเดอร์
ดูดู เฮ้ยเต้นโคตรเซ็กซี่เลยอะโอ้โห เต้นโคตรเซ็กซี่เลย โอ้โหโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นโอ้ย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  ไปไงวะเนี่ยใครก็ได้บอกผมทีผมเซ็กซี่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยลุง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 
เฮ้ยลุง มาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยลุง
เฮ้ยลุงแหกลุงแหก
เล่นเล่นมันตึกตึกกึ๊บ
อ๋อ
เล่นมันนานครับ
เอาคืนแม็กคืนมา
เล่นมา หลายวันเมื่อกี้นี้ครับ
อ๋อเหรอครับ อายุเท่าไหร่ครับ
คุณไปไว้หมูสับ
ไม่บอกครับ
เราคุณไปไว้หมูสับ
มีอะไรครับ
ไปก่อนนะคะ
โอเคครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
เหนื่อยเจอ โอ้ผมก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ผมพลาดครับ
หิวน้ำขึ้นมาทันที
ใครมีเวิร์แมวน้ำบ้างไหม
แมวน้ำนี่ เป็นปลาวาฬใช่ไหมครับ
ถามเขาก่อนว่าเขาตาม
บอกว่าแมวน้ำ
เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับผม เป็นอะไรครับผมเป็นอะไรครับ เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร ว้ายพอแล้ว เหนื่อย
เอาเหนื่อยกันแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยเร็วอ่ะเหนื่อยเร็วอ่ะเราไปก่อนนะบุยบุย
เจอกันอ้าวไปละ
ไม่
เป็นไรกันเนี่ยเฮ้ย
คิดถึงคุณเต่าละสิ
คิดถึงเราเต่าสิ
ก็จะไม่คิดถึงได้ไงเพิ่งรู้จักกันไม่กี่นาทีเอง
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้เปล่า
แล้วแต่คุณรับแอดผมอย่างเนี้ย
อ้าวโอเคอย่ารับ อ๋ออยู่เฉยๆสิ
อยู่เฉยๆก็ได้
เอารับแล้วไปต่อเลย รับแล้วไปต่อเลย ไปสิ โอเค
ไปไหนล่ะ
เอาหมุนไง เอาดูเซ็กซี่
เล่นกับเขาด้วยเหรอนะ
เซ็กซี่โอ้โห เฮ้ยหลงเอ้ยอย่านะ อย่านะ คุณทำหลายผมอ่ะ
อ้าวทำร้ายแต่ทำไมยิงอยู่ตรงเสาได้
ยังเกาะอยู่ ผมยังเกาะคุณอยู่
ยิ่งกว่าอะไร
ดูเซ็กซี่ไหม ผมช่างเซ็กซี่จริงเลย
จะดูตัวเองเป็นยังไง
เอ้ยอย่า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมตกทัน
ไปเลยไปเลย
ไปผมต้องการสิ่งเอ้ยไปเลย ไปเลย ผมต้องการสิ่งนี้ ไปเลยไปไหนก็ไป
เสาเรือยางบินวะเนี่ย
ไปไหนก็ไปไปเลย
ลงจอดลงจอดลงจอด
อ้าว
ใจเย็นใจเย็นไปนะ
มาแล้วมาแล้ว
กูพอได้กูพอได้
โอ้
ไอ้นั่นแม่งพาทำตกเลยเฮียดีนะที่กูรีบมาได้
<laughs>